เพลงเพราะด้วยแต่กลัวกลัวลิขสิทธิ์จ้า ไปฝั่งนี้แล้ว เขาเปิดให้เราเข้าไปรับรับแอร์ไหม ไม่เปิดนะปิดปิดปิด เราต้องขึ้นไปรับแอร์ข้างบนนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ละไมขอบคุณทุกกำลังใจนะอยู่หน้าห้างห้างยังไม่เปิด <laughs> จริงๆอ่ะร้านเนี้ยร้านสตาร์บัคเขาเปิดแล้วแต่ว่าต้องเข้าไปนั่งข้างในนู้น ฝั่งนี้ นี่เลยป่าคอนกรีตจริงๆค่ะ หลบเสียงหลบเสียงเพลงค่ะแม่แม่ละไมจ๋า รถไฟฟ้าคนยังแน่นเลย คนแน่นๆเลย เดี๋ยวจะจะลงแล้วค่ะอีกสามนาที เนี่ย เออหลบเสียงเพลงหน่อย อันนี้ก็บนสถานีรถไฟฟ้าละนะ ร้านขนมไทย หลบเสียงหลบเสียงแม่ละไมจ๋า เสียงข้างล่างเขาร้องเพลงอยู่ ไปขึ้นมาเดินข้างบน มีขนมไทยเพียบเลย นี่ ชีวิตคนทำงานป่าคอนกรีตใช่ เดินกันต่อ เดินหอบเลยอ่ะขึ้นบันได ขึ้นบันไดหอบเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ละไมเช่นกันนะ ขอให้แม่ละไมแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย ขึ้นมาเดินข้างบนละ โอ้ ขึ้นบันไดหอบนิดนึง นะ ข้างล่างข้างล่างคือศาลาแดง นี่ค่ะ นี่มาเดินข้างบนซะ เพราะว่าข้างล่างมี เอ่อวันนี้พกเนาะทำบุญให้เขาแล้ว เขามาร้องเพลงแลกเศษเงิน เออ ข้างล่างคือศาลาแดงเมื่อกี้ ช็อปไปแล้ว ช็อปไปแล้วเมื่อกี้ได้ ได้กล้วยต้ม ได้มะละกอ ขอบคุณนะคะขอให้รวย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  แข็งแรงแข็งแรงเช่นกันนะ คะ เดี๋ยวย่าก็จะลงไลน์แล้วล่ะเดี๋ยว bye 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 บรรยากาศข้างบน ซอยศาลาแดง ขอบคุณค่ะคุณสุรินทร์ thank you thank you ขอบคุณมากมาย ขอให้แข็งแรงขอให้รวยรวย ขอให้สวยๆขอให้หล่อๆนะจ๊ะ ชีวิตกลางกรุง ไม่อยากอยู่ก็ต้องทน เพราะว่าลูกเต้าทำงาน แล้วก็เราก็ต้องมาเฝ้าหลาน <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ดูชีวิตในเมืองกันนะคะป่าคอนกรีตแบบที่แม่ละไมบอกเนาะ รวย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 นะจ๊ะแข็งแรงแข็งแรง เนี่ยพื้นพื้นรอยต่อของรถไฟฟ้ายังมีสั่นๆนะเนี่ย เพราะว่าด้วยแรงของรถนะอืมไม่รู้อายุใช้งานของ ของสิ่งก่อสร้างพวกนี้มันจะนานแค่ไหน สู้ๆต่อไปค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะ ย่าก็จะบ๊ายบายแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบาย